พามาเบิ่งมังคุด มังคุด กันทรลักษ์ครับ มังคุดภูเขาไฟ ปลูกดินภูเขาไฟครับ โอ้เป็นดกเลย ดกดกดก
ฟังฝึกก็มันดก นี่งามันเดียวมา
นี่ก็เงาะ เงาะมังคุดทุเรียนมีครบ อืม โอเค นี่ ทั้งหมดกับทุเรียนครับ นี่นี่ เดี๋ยวเลย เดี๋ยวชมกัน คลิปหน้าครับผมเมื่อกี้ครับนำมาฝากแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมีอย่างดีๆเดี๋ยวถ่ายเบิ้งอีกครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับช่องแม็กเทเลนฟิชชิงออนทัวร์ครับผม เอ่อโอ้โหเปลี่ยนช่องเกษตรไทยสร้างอาชีพครับโอเคครับ ประมาณนี้